สวัสดีครับ ผมชื่อเกรียงไกรปทุมมานะครับปัจจุบันอายุ 50 ปีนะครับ อาชีพเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องที่ว่าเมื่อก่อนผมเคยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพนะครับ ก็คือผมจะมีปัญหาทางด้านการฉี่นะครับ ฉี่เหลืองฉี่ มีกลิ่นเหม็นฉี่ติดขัดนะครับ ฉี่กระปิดกระปอยนะครับแล้วก็ยังมีการเจ็บลำกล้องเมื่อเวลามีการฉี่นะครับ พอผมมีปัญหาผมก็เลยมารู้อีกทีว่าปัญหาอาการนี้ก็คืออาการโรคของเกี่ยวกับต่อมลูกหมากนะครับ ซึ่งอาการต่อมลูกหมากส่งผลไปถึงน้องชายผมเนี่ยนะครับ ผมมีความทุกข์ใจมากนะครับ ผมตัดสินใจเดินทางเข้าไปหาหมอนะครับ เพื่อให้ดูว่าอาการนี้คืออะไรนะครับ หมอก็ได้ให้ยามารับประทานบ้างนะครับ ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งผมได้ดูทีวีรายการฮีโร่นะครับ เป็นสินค้าดีมีมาตรฐานระดับโลกนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจสั่งซื้อนะครับ แล้วก็พอผมทานไปสักประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นะฮะ น้องชายผมก็ฟื้นตัวคืนมา ตอนนี้ผมรับประทานมาแล้วประมาณ3 เดือนนะครับ อาการพวกฉี่เหลืองเยี่ยวขัดปัสสาวะมีกลิ่น ตอนนี้น้องชายผมทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ขอบคุณสำหรับผลิตภัณฑ์ฮีโร่ฮีโร่นะครับ